สวัสดีครับ มื้อนี้กับพ้อกันนี่แหละครับ กับมื้องานบุญข้าวสาก ขออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นฮีต 12 คอง 14 อีกมื้อหนึ่งครับ คือบุญข้าวสาก บุญข้าวสากนี่ ถ้าไปฟัง ขอโทษขออภัยก่อนเด้อ อันนี้คือเป็นบางคน บุญข้าวสากเนี่ย ถ้าไปฟังพวกเมืองอุบล อำเภอเดช แถวอำเภอเดช แถวอำเภอบุณฑริก นาจะหลวย แล้วก็พี่น้องป้องปาย อย่าว่าเด้อ เว้าทางจำปาสัก บางหมู่บ้าน เพิ่นสิออกเสียง เพิ่นสิออกเสียงอัน พวก สอเสือเป็นดอเด็กเด้ รอเรือนี่ก็เป็นดอเด็ก เพิ่นออกเสียงสิแบบว่า รอเรือนี่เพิ่นสิออกเสียงออกไปทางอันกึ่งดอเด็กเลยเด้ <laughs> เพิ่นสิออกเสียงไปทางกึ่งดอเด็ก คือจั่งแถวอำเภอเดชบ่ คือเพิ่นร้องเพลงกินแต่ดำ ดำด้วยวันใด แต่กี้บัวผัน ทังโสนี่เพิ่นไปร้องเพลงของจินตหรา แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเป็นบัวผัน ทังโส เป็นอีกชื่อหนึ่ง เพิ่นไปร้องงานบางอย่างเนี่ย ดำด้วยวันใดนั่นน่ะ บัวผัน ทังโสนี่ก็เป็นคนอำเภอเดช อีนางเนี่ย อีนางบัวผันเนี่ยเป็นคนอำเภอเดช เพิ่นเว้านี่พวกอำเภอเดชก็ยังบัวผันนี่ร้องเพลงเคยเห็นกับฟังกับหู ดำด้วย ดำด้วยเนี่ย ดำด้วย มันจะมีเพลงหนึ่งของจินตหรา พูนลาภ อีนางนี่ก็ร้องที่ว่า ร่ำรวยวันใด อีนางนี่ก็ดำด้วย อีนางบัวผันนี่ ตะกี้มันบ่ได้ชื่อบัวผัน มันไปอยู่จั่งใดกินไหนบ่ ซุมื้อนี้ก็ได้บ่ แนวเขาว่านางบัวผันเป็นซุปตาร์ ราชินีลำซิ่ง บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาบัวผัน ลำซิ่ง เคยเห็นตั้งแต่อีก เคยเห็นผู้หนึ่งเป็นชื่อหนึ่ง แต่ว่าตอนที่อีนางเป็นอันบัวผัน ลำซิ่ง บ่เคยเห็นแกจักเทื่อ อูดอาลาดคือเก่า มื้อนี้แปรแหลบแซบผู้เฒ่าลง <laughs> เห็นบ่ล่ะ ทั้งจำปาสักคือกัน ดำด้วยคือกัน คำว่าลำบากกับลำดาก บัดนี้มื้อนี้บุญข้าวสาก <laughs> บุญข้าวสากพี่น้องป้องปายต้องระวังดีๆ เด้อ ถ้าเกิดว่าต่างถิ่นต่างหมู่บ้านต่างจังหวัดอื่น ไปกีบไปเป็นเขยแถวอำเภอเดช นาจะหลวย บุณฑริก ไปเป็นเขยแถวแขวงจำปาสักทางฝั่งพุ้น ก็สิว่าแป๊บเฮาเอาบุญข้าวดาก <laughs> ตกใจโมก โอ้ มันอิหยังบุญข้าวดาก สิว่าบุญข้าวสาก <laughs> แป๊ะแป๊ะฟ้าวฟ้าว เป่าบุญข้าวดากเฮา <laughs> เพิ่นออกเสียงแบบนี้ <laughs> บุญข้าวดากเพิ่น ที่จริงบุญข้าวสาก พวกนาจะรวยเนี่ยเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ ลำดวย จั่งซี้ ไปสาปลาเนาะ เฮามันไปเวียดนาม ไปสาปลา ไปดาปลานะเฮาพวกนี้ เพิ่นสิออกเสียง สอเสือกับดอเด็กนี่ก้ำกึ่งกันเลย ออกไปทางดอเด็ก คือจั่งแป๊ะแป๊ะแป๊ะพี่น้อง ทั้งบ้านพี่น้องอำเภอเดช ทั้งอำเภอเดชนาจะรวย ทั้งอันบุณฑริก ทั้งอิหยังอีกวะ อำเภอเดช อำเภอเดช นาจะรวย บุญอย่างนั้นน่ะ เพิ่นสิออกไป แล้วก็อีกอันหนึ่งคักคือกันนะ ทั้งพี่น้อง ทั้งฝั่งแขวงจำปาสักเพิ่น โอ้ย ตกใจกัน ฟ้าวฟ้าวฟ้าว เป่า มันสิบ่ทันบุญข้าวดาก <laughs> โอ้ย <laughs> ก็มาสร้างว่าแต่เนาะ บุญข้าวดาก บุญข้าวสากพี่น้องมื้อนี้ เป็นบุญที่นั่นน่ะ เป็นประเพณี 12 ของที่เว้าไปแล้ว ก็เลยสิบ่เว้าดอก <laughs> สิบ่เว้าถึงบุญข้าวดากข้าวสาก <laughs> การต่อไปนี่ก็สิพยายามสิบ่เว้าถึงเรื่องการเมืองนะครับ ก็สิเฮ็ดเพลงนำเสนอหลายๆ เพราะว่าอาชีพดวงจันทร์คืออาชีพเพลง ถ้าต้องเฮ็ดเพลงเพื่อลงไป ลงไปเพื่อมีคนสนใจคนซื้อ แล้วก็เฮาก็มีหม่องเว้าหม่องจาอยู่ในโลกยูทูบ บางเทื่อเพลงที่เฮาลงไปในยูทูบเขาก็บ่ซื้อ เขาก็สั่งมาซื้อเพลงอื่นต่างหาก เฮาพอได้ทำมาหากิน ถ้าเฮาเว้าเรื่องการเมืองมันบ่มีผลประโยชน์ให้ได้อิหยังเลยเด้ ก็คือว่าซอยชาติบ้านเมือง <laughs> มันก็ถืกใจบางพรรค บ่ถืกใจบางพรรค นั่นล่ะ คือจั่งบ้านเฮานี่มันเป็นบ้านที่ปกครองด้วยรัฐธรรมนูญที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สิทธิเสรีภาพพี่น้องเอ้ย สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประเทศไทยนี่ ดีกว่าพี่น้องป้องปายประเทศ ถ้าเป็นประชาธิปไตย ระบบประชาธิปไตยประเทศไทยนี่นะ เป็นมีสิทธิเสรีภาพ มีประชาธิปไตยมากกว่าพี่น้องป้องปายประเทศรอบๆ บ้านเมืองเฮาทุกประเทศเลย เด้ หลายกว่าทุกประเทศ แต่บ้านเฮานี่มันเวอร์โพด มันพวกพรรคฝ่ายค้านที่สูญเสียอำนาจ ที่ว่าเฮ็ดแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปสร้างมวลชนขึ้นมาเป็นพวกกบฏ เป็นพวกจลาจล เช่นในปัจจุบันนี่ ประเทศบ้านเฮา ถ้าพี่น้องป้องปายคือจั่งพม่า พี่น้องป้องปายทั้งลาว พี่น้องป้องปายทั้งเขมร พี่น้องป้องปายทั้งเวียดนามนี่ แต่เพิ่นยังบ่ได้เป็นประชาธิปไตยเต็มรูปแบบคือพวกเฮานี่ ทั้งคือจั่งมาเลเซียจั่งซี้ คือจั่งอินโดนีเซียจั่งซี้ ในอาเซียนเฮานี่ ถึงเพิ่นจะอยู่ประชาธิปไตยแต่หลักศาสนาเพิ่นก็เข้มเพิ่นถึงเอาประเทศเพิ่นอยู่แต่พูดถึงประชาธิปไตย แล้วในอาเซียนเนี่ยประเทศไทย ดีที่สุดเลย แต่ทางสิงคโปร์เพิ่นนี่เวลาที่ไป เฮ็ดม็อบไปยืนชูป้งชูป้ายหยังต่างๆนี่ต้องขออนุญาตก่อนแล้วเขาสิจัดที่ให้ไปอยู่หม่องใดหม่องใด ถ้าไปปั๊บเนี่ยโดยบ่ขออนุญาตซะก่อนว่าสิไปเฮ็ดม็อบไป รีวิวหยังต่างๆในเรื่องม็อบก็สิโดนจับทันทีเลย นี่ของเขาประชาธิปไตยบ้านเฮานี่มันโอ้มันหลายครับ แล้วถ้า ฝ่ายที่บ่สมประกอบฝ่ายที่บ่ได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนี่ ก็สิตีรวนจังซี่ตลอดนะ แต่บางพลเอกประยุทธ์ด้านประชาธิปไตยบ่ได้ขี้ร้ายหรอกครับแต่ว่าตามความเป็นจริงการบริหารราชการบ้านเมือง มันก็บ่ได้ขี้ร้ายท้ายเป้เลย ถึงสิมาจากรัฐประหารเราเข้ามาเราก็ เข้ามาทำ ในเมื่อว่านายกรัฐมนตรีบ่โกงบ่คอร์รัปชันผู้หนึ่ง หางก็สิกินหน่อยลง หรือมัก ถ้าเกิดว่า ประเทศ ที่ปกครองด้วยนายกรัฐมนตรีเราโกงชิบหายไม่ว่าคืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะ บราซิลก็เกือบชิบหาย เห็นบ่ฟิลิปปินส์แต่ก่อนนี่ดวกก็มูที่สุดเลยนะอาเซียก็ย้อนนายกอดีตนายกรัฐมนตรีกินน่ะตะกี้ว่าดี20-30 ปี มีผู้หนึ่งกินมานี่เพราะมันเรื่องแล้วฟิลิปปินส์เกือบล่มละลาย ดีที่เขาปฏิวัติก่อนก็ แจ้งสั้นก็โอ้ย นายกรัฐมนตรีนอกจากจะบริหารดีแล้วเนี่ยก็ต้องโกงหน่อยที่สุด ที่จริง 15% 25% 35% มันบ่หมดจากแผ่นดินไทยดอก ถ้ากินแบบนี้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณจะไม่ได้หนีไปต่างประเทศอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเราได้หมื่นล้านมาเราก็สิบริหารเองเหลือแต่เป็นของข่อย ผลกรรมที่ทำเนี่ยมันก็ชัดเจนที่ละมันก็มีเอกสารหลักฐานในการจับกุมฟ้องร้องคดีกัน พวกแสดงก็ยังณัฐวุฒิเนี่ยถ้าอยากว่ารัฐบาลเอกประยุทธ์โกงก็หาหลักฐาน และหาหลักฐานเนี่ยมันได้ คือจังเขาหาหลักฐานไปฟ้องร้อง อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณได้ ปกติยุโรปคดีทุจริตคดีคอร์รัปชันคือจังอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเฮ็ดที่มันน่าเกลียดน่าขยะแขยงเด้ เราบ่อายนี่ทักษิณเราก็ยังว่าเขาปฏิวัติเขาปฏิวัติ นั่นล่ะ เขาปฏิวัติเขาปฏิวัติบ่ได้เบิ่งกำพืชเจ้าของว่าจะปฏิวัติแล้วเนี่ยถ้าบ่มีกำพืชบ่มีเรื่องคอร์รัปชันบ่ได้กินบ้านกินเมือง พวกปฏิวัตินี่จะอยู่ยาก บัดนี้พวกเขาปฏิวัติแล้ว เจ้าของมาหยังก็บ่ได้เพราะกำพืชเจ้าของนี่โกงแต่ศาลพระภูมินี่ทุจริตตั้งแต่ศาลพระภูมิยันสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งการเมืองไทย ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์บ่ดีบ่ดีบ่ดีหาหลักฐานไปว่าเขาบ่ดีให้มันฟ้องร้องได้ แต่ว่าโควิดเขาก็บริหารระดับ สากลทั่วโลก ล้มตายเจ็บมันก็ทั่ว โลก ทุกประเทศเป็นในลักษณะแบบนี้ มีมา พวกก็มีวัยรุ่นจลาจลกบฏทั้งหลายที่ออกถนนอยู่ซุมื้อก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพหม่องใดเจ้าบ่มี แต่เจ้าไปเผาบ้านเผาเมือง ดวงจันทร์ไปเผาดวงจันทร์ก็โดนจับคือกัน พระสมปองมหาไพวันไปเผาก็โดนจับคือกัน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไปเผาก็โดนจับคือกัน ก็เขาฮู้ว่ามันบ่ถูกต้อง บ่ไปเผาก็บ่โดนจับติ ไอ้พวกที่จลาจล กบฏทั้งหลายที่เป็น กลุ่มที่ไปก่อม็อบก่อวอด พรรคฝ่ายค้านปลุกระดม จ้างเงินปั๊บปั๊บปั๊บกันขึ้นมานี่ ทั้งหลายแหละที่ในท้องถนนทำความวุ่นวายประเทศชาติบ้านเมืองนี่ สิทธิเสรีภาพตัวใดเจ้าบ่มี เจ้าว่ารัฐบาลเขาจับกุม ตำรวจเขาจับกุม ก็เจ้าไปเผา ไปเดินขบวน ไปก่อจลาจล ไปกบฏใส่ระเบิดแทงท่อแขนนี่ โยนถืกควาย ควายก็ขาขาด โยนถืกช้าง ช้างก็เจ็บฮ้องแหวนแดนคือกัน หมู่เจ้าเป็นความสงบซั่นบ่นะ นั่นบ่ประชาธิปไตยหมู่เจ้าอยากได้จั่งซั้น ประเทศไทยประชาธิปไตยมันหลายหลายหลายจนเหลืองจน อันดับแรกเด้อ พี่น้องป้องปาย ก่อนสิปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปนักการเมืองซะก่อน บักธนาธร บักปิยบุตร อีช่อ พรรคเพื่อไทย นายทักษิณ นางยิ่งลักษณ์ หรือบักณัฐวุฒิ ถ้าอยากปฏิรูปรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ปฏิรูปสถาบันเนี่ย พวกมึงนี่จงไปปฏิรูปนักการเมืองซะก่อน ปัญหามากมายมหาศาลซุมื้อนี่ ปัญหามากมายมหาศาลที่หมกหมมนี่ บ่แม่นว่ารัฐ บ่แม่นย้อนปฏิวัติ บ่แม่นย้อนสถาบัน ถ้านักการเมืองบ่โกงบ่กินระเบิดเถิดเทิงปฏิวัติ บ่มีเงื่อนไขเข้ามาปฏิวัติดอก ไผสิบ้าปฏิวัติ ลูกเมียทหารนายพลนายเพิ่นเขาก็มีครอบครัวเขา ก็มันมีเงื่อนไขนี่ให้เขามาปฏิวัติ บ่ว่ารัฐบาลไหนถ้าบ่มีเงื่อนไขอย่างเต็มที่เขาบ่เข้ามาปฏิวัติดอก ลูกเมียพี่น้องป้องปายเขา คณะปฏิวัติน่ะ ที่ปฏิวัติโดยที่บ่มีเงื่อนไขสำคัญสำคัญหลักของชาติ อยู่บ่ได้โดนก็สิถูกประชาชนลุกฮือขึ้นมา เนี่ย ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในด้านสิทธิเสรีภาพเนี่ย ที่เว้ากันเนี่ย สิทธิเสรีภาพในเมืองไทยมันมีเต็มที่อยู่แล้ว เผลอๆ หลายกว่าอเมริกา หลายกว่ายุโรปอีก ที่มันมีปัญหานี่ พอเลือกตั้งปั๊บ ฝ่ายหนึ่งบ่ได้เป็นรัฐบาล เป็นฝ่ายค้านก็จองเวรจองกรรมกัน นำมวลชนออกมาทุกรูปแบบเลย คือจั่งซี้ต่อเนื่องมา บ่เกี่ยวกับปฏิวัติเลย คณะปฏิวัติที่ว่า 19 กันยาที่ปฏิวัติอดีตนายกทักษิณ ถ้าบ่มีเงื่อนไขในการโกง บ่มีเงื่อนไขในการทุจริตคอร์รัปชันมหากาพย์อันดับหนึ่งของโลกคืออดีตนายกทักษิณ มันจะมีปฏิวัติอยู่บ่ ปฏิวัติติ ถ้าบ่มีเหตุผลเพียงพอนี่ บ่ว่าฝ่ายใดล่ะ ทุกสีเขาก็เอาไปยำเจ้าตาย เตลิดเปิดเปิงที่ต่างประเทศ เขามาปฏิวัติ 19 กันยาปีนั้นที่ปฏิวัติน่ะ ที่ว่ายึดอำนาจอดีตนายกทักษิณนี่ ซ้ำเปิดผ้ากั้งฮ้านหมอลำ ให้เห็นข้างในเต็มไปด้วยโลภโมโทสัน กินโกงกันตั้งแต่หัวยันหางว่าวของอดีตพรรคไทยเพื่อไทย หรืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณน่ะนะ ซ้ำเขาปกติหมอลำมันจะมีผ้าม่านกั้ง คณะปฏิวัติช่วง 19 กันยาก็ซ้ำเปิดผ้าม่านกั้งให้เห็นเหลวแหลกเฟะฟะโกงคอร์รัปชัน ตั้งแต่สวรรค์ ตั้งแต่โลกมนุษย์จนถึงสวรรค์ชั้นปรนิม มันจึงเว้าหยัง เอามาแก้โต สิไปร้องขอสหประชาชาติ สิไปร้องขอ UN สิไปร้องขออเมริกา สิไปร้องขอประเทศยุโรป ให้เข้ามาซอย ก็บ่ได้เต็มปาก ก็แม่นอยู่ ปฏิวัติมันบ่ดี มันเฮ็ดในสายตาประชาคมโลกมันบ่ดี แต่ว่าถ้าบ่มีสาเหตุ บ่มีเงื่อนไขให้เขาไปเข้าปฏิวัตินั่นน่ะ เขาสิกล้าเข้าไปบ่ ทหารคนไหน กองทัพผู้ใดเขาสิกล้า อนาคตเขาก็เสี่ยงคือกัน ถ้าบ่มีเงื่อนไขเต็มที่ หลักฐานเอกสาร สิให้เป็นปฏิวัติพวกอัปรีย์คณะราษฎรปี 2475 นั่น บ่มีผู้ใดเหี้ยคือจั่งพวกกัน พวกนั้นดอก พวกนั้นปล้นอยากได้ เพราะว่าอยากให้เป็นคือยุโรป มันพระมหากษัตริย์จะดีปานใดก็บ่อยากให้มี บ่มีผู้ใดไปกล้าเหี้ยสถุนคือคณะปฏิวัติในปี พ.ศ. 2475 ดอก บักปรีดี บักกันจอมพล ป. บักสถุนทั้งหลายนั่นน่ะ มีผู้ใดกล้าไปปานนั้นดอก สิทธิเสรีภาพอยู่ซุมื้อหม่องไหนบ่มี มาเถียงกับกูเนี่ยนะบักใดว่าบ่มีเลย ก็ไปที่ไปโดนจับหนังสือพิมพ์คือกัน ก็ไปเขียนด่าผู้นั้นผู้นี้เหมือนนึงพึ่งพืช เขาก็จับตัวน้องเขาก็ฟ้องตัวน้อง คนมวลชนออกไปสู่ทางตรงมาเลยก็ทางอ้อมไปเผา เผาก็จับที่ละมาตรา812ประหารชีวิตอ่ะ เผาลงไป เห็นมาล่ะ จับได้ก็ติดคุกประหารชีวิตตลอดชีวิต5 ปีถึง20 ปีเอาติดตลอดชีวิตอะคุม มันนี่มาประชาธิปไตย อันดับแรกในการปฏิรูปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยต้องปฏิรูปนักการเมืองแต่ก่อนต้องมีกฎหมาย ที่เข้มข้นก็นี่อีก3 เท่าเขามาผูกมัดแล้วก็มาควบคุมสสทั้งหลายทั้งปวง ในการที่แสวงหาอำนาจในพี่น้อง ผมกล้าว่าเลยหมู่พวกเพื่อนฝูงที่ทำงานอยู่ในอเมริกามา 40-50 ปีน้ำกันเนี่ย ก็วานบอกให้หมู่พวกเนี่ยนะ บางคนก็ว่าภาษาไทยไม่ได้ก็ให้เมียเพิ่นหรือว่าที่ว่าเป็นที่เว้าได้ ฟังดวงจันทร์นะ การเมืองของประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มพระมหากษัตริย์อยู่ใต้ปกครองอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปี 2475ปัญหาต่างๆนี่มาจากนักการเมืองหมด บ่แม่นมาจากสถาบัน บ่แม่นเริ่มต้นมาจากคณะปฏิวัติ ที่ไปถามว่า บักพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าต่อไปนี้ว่าบ่ต้องมีรัฐประหารอีกถ้าสิมุมหมามสิแตกแดก55 25 35% มึงไปห้ามเขาบ่ได้ดอก มึงห้ามพวกมึงสะก่อนพรรคการเมืองอ่ะสิแตกไปโกงสุรุ่ยสุร่ายคือยังหมาหิวขี้น่ะ พวกมึงอ่ะ พรรคก้าวไกลกับบ่ได้ยาบ่ว่าหมออันชนบทบ่ได้ก็ ฮ้องฮากฮากคือควาย กับพวกมึงเป็นจังซี่ที่เขาถึงปฏิวัติ ปฏิรูปพวกมึงแต่ก่อนนักการเมืองน่ะปฏิรูปสันดาน มักได้ของพวกมึงซะก่อนมิแต่ติก สมัครเข้าไปเป็นสสไปเป็นไงเพื่อจะไปหาช่องทำมาหาแดกโครงการนี้ก็มากิน หมายังหูพวกมึงปฏิรูปพวกนี้ซะก่อน มึงถึงไปปฏิรูปคณะปฏิวัติมึงถึงไปรูปถ้าพวกมึงมาเป็นต้นเหตุในการปฏิวัติเนี่ยว่ามีหมาตัวไหนมากล้าปฏิวัติพวกมึงดอก มึงต้องเข้าใจมึงก็จะไปเว้าแต่ผู้อื่นผิดสกุลลุ้นช่องในความรู้สึกของนักการเมืองแต่ละคน อยากได้อำนาจ เพื่อจะไปหวังผลประโยชน์รับเหมาบอกกินหุ้นกินเปอร์เซ็นต์ แลนแต่นั่นแลนแต่นี่มีเงินมากมายสารนี่พวกมึงปฏิวัติพวกมึงตะกอนบักเปรต กูสั่ง ถ้าพวกมึงกล้าปฏิวัติได้เอากฎหมายได้เรื่องอื่นกับปฏิวัติได้คือกันกับปฏิรูปได้พวกมึงปฏิรูปมึงซะก่อน ถ้าพวกมึงปฏิรูปมึงได้บ่มีแน่นอนปฏิวัติ มันเป็นสัจธรรม มันเป็นตรรกะ คณะปฏิวัติเนี่ยนะ มึงอย่าแกล้งโง่นักการเมืองนะ แต่ละคนนี่มึงส่ำศรีธนญชัย แต่ละอ้าย แต่ละบัก บักปอบ มึงอย่าแกล้งโง่ อย่าแกล้งโง่ การปฏิวัติรัฐประหารแต่ละเทื่อนี่ ยกเว้น 2475 ที่พวกอัปรีย์ 80 กว่าปีก่อนนั่น จะไปเกิดร่วมพวกกู กูสั่ง ในการปฏิวัติในยุคโลกาภิวัตน์ โลกโซเชียล อหังการ มหากาฬ มหากาพย์แบบนี้ คนที่เป็นฝ่ายค้านบักใดก็ตามอยากเห็นมาคอมเมนต์ มักทางไหนก็ต้องจะเอาเลย นี่ความจริง ถ้าว่าเป็นคำอย่างกูว่าเนี่ย ต้องปฏิวัติ ต้องปฏิรูปคณะ ต้องปฏิรูปนักการเมืองทุกระดับเลย ตั้งแต่ระดับท้องถิ่น ต้องระดับชาติสะก่อน บ่ต้องไป ถ้าปฏิรูปตรงนี้อยู่ในหลักเกณฑ์คือจั่งอเมริกา ถึงยุโรป คือจั่งอังกฤษแล้ว บ่มีผู้ใดสิมาปฏิวัติดอก มาติปฏิวัติโดยที่บ่มีเหตุผลเพียงพอเนี่ย ประชาชนทุกกลุ่มว่ากลุ่มไหนล่ะ เขาก็อยากสงบสุขอยู่แล้ว เขาสิออกมาฮือกัน หนีหัวซุกหัวซุนกันคือเขาแล้ว บ่มีดอก เขาปฏิวัติเพราะหยังล่ะ พวกมึงเว้าอยู่บ่ พวกมึงมาเป็น สส. มาเป็นอำนาจ พวกมึงนี่หิวโซคือหมาหิวขี้นี่ เขาบ่ปฏิวัติจังใด อยากให้เซา อยากให้หยุด อยากให้ปฏิวัติบ่มี อยากปฏิรูป ปฏิวัติ อยากปฏิรูปสถาบัน พวกมึงปฏิรูปพวก สส. พวกมึงนักการเมืองส้นตีนทั้งหลายนี่ก่อน เอาเรื่องจริงมาเว้าโลด มันอึมครึมมาโดน กูซัง กูบ่ได้หวัง สิบ่หวังผลประโยชน์จากไผดอก ส่ำนี้กูกับอายุปานนี้ กูทำมาหากินก๊อกๆ แก๊กๆ สิคบก็คบ บ่คบก็บ่คบ แต่เอาเรื่องจริงมาเว้า ถ้าสิอยากปฏิรูป บ่อยากให้มีคณะปฏิวัติบ่ พวกสูต้องปฏิรูปสูซะก่อน อยากปฏิรูปสถาบันบ่ พวกสูต้องปฏิรูปสูซะก่อน บักแต่ละอีแต่ละบักเนี่ย ที่เขามาเป็น สส. น่ะ ทุกฝ่ายพอเขาไปเป็น สส. จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย แย่งตำแหน่ง แย่งเก้าอี้ คือจั่งหมาหิวขี้ หมาหิวข้าว มาเป็นเดือนๆ นี่ พวกมึงต้องปฏิรูปพวกมึงซะก่อน พี่น้องทั่วโลกจงฟัง เด็กน้อยที่ว่าวัยรุ่น พวกมันบ่ฮู้ดอก เพราะหมาพวกนี้ไปสอนให้กินขี้คือพวกมันคือกัน ฝ่ายค้านนั่นน่ะ ทำไม <coughs> ตราบใดที่พวกมึงเนี่ย พวก สส. นักการเมืองทั้งหลายเนี่ย ปฏิรูปเจ้าของให้มันได้คือจั่งอเมริกา ให้มันได้คือจั่งยุโรป ให้มันได้คือจั่งอังกฤษ สิบ่มีปฏิวัติชั่วนิรันดร คือจั่งบักพิธาบอกหัวหน้าพรรคก้าวไกลเว้ามา มาดดีบอก บักหูขี้ เบิ่งพรรคของพวกมึงติล่ะ ตั้งแต่ธนาธรแต่พี่สาวมันได้เท่าใดเงินน่ะ แล้วกูบ่ฮู้บ่ ปฏิวัติ ความตะกะตะกามหิว ทุจริต เข้ามาหวังทุจริตประเทศชาติบ้านเมือง สันดอนสันดานพวกนักการเมืองซะก่อน ถึงสิคิด ถ้าพวกมึงเฮ็ดได้นะ ปฏิวัติบ่มีแน่นอน 1,000,000% ในประเทศไทย จำไว้ ปฏิวัติเกิดจากหยัง เกิดจากนักการเมืองสถุนสถานเดรัจฉานคือจั่งพวกมึง ถ้าบ่มีเงื่อนไขพวกเนี่ย แล้วทหารไผนายพลไหนมันสิกล้าไปปฏิวัติ บักเปรต เฮ้ย กูเมื่อยกัดกันคือหมาแต่ละมื้อละมื้อ เพลงกูก็เทศบ่ได้ขายจ้าอะไรๆ เพราะว่าแต่นักการเมือง กูบ่เห็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเลย บักพากมึง เนี่ยพวกมึงน่ะหิวขี้เรื่องเงินน่ะ ทุจริตน่ะมันอยู่เนี่ย มีไง มันเป็นหยังที่ปฏิวัติ มึงเอาขี้มึงมากินด้วยกัน คิดก็ได้ เขาเป็นหยังทหารที่มาปฏิวัติแต่ละเทื่อละเทื่อเนี่ย เพราะมันเกิดจากเงื่อนไขพวกมึงนี่กัดกันคือหมาหิวขี้ผลประโยชน์ บ่ว่าหม่องใดที่เป็นรัฐบาลโดดใส่แย่งเก้าอี้กัน คือจั่งหมาหิวขี้หิวขี้เนี่ย ว้าย บ้านเมืองบ่สงบจักเทื่อ เพราะนักการเมืองหิวปาผลประโยชน์น่ะ แล้วก็โยนความผิดให้ปฏิวัติ โยนความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่งว่าบริหารบ้านเมืองบ่ดี ทั้งที่ระบบการปกครองมันก็ต่อเนื่องกันมาแบบ as same as it 100 years old fucking พวกมึงนี่มัน โอ้ย โอ้ย ความดันกูสิขึ้นว่าล่ะ สรุป ถ้าบ่อยากให้มีปฏิวัติ นักการเมืองต้องปฏิรูปเจ้าของซะก่อนนะ ปฏิวัติบ่มีเด็ดขาด ถ้าพวกสูหวังเข้าไปสิแตกแดกหาแย่งเก้าอี้กันว่าซั่น โอ้ย สิฆ่าสิล้มสิฟันกันพุ้นน่ะ แย่งเก้าอี้ กระทรวงนั่นกระทรวงนี่ เขาก็ปฏิวัติเด้ ลองมามีหมู่นี่นะ บริหารบ้านเมืองแบบขาวสะอาด คือจั่งอเมริกาทั้งยุโรป บางทีไผสิกล้าปฏิวัติ คณะปฏิวัติเป็นหยังถึงเกิดปฏิวัติ บักพิธานะ พรรคก้าวไกล มึงจำใส่กระหม่องนะ เพราะพวกมึงอะนะ เขาถึงออกมาปฏิวัติ อย่าสิเว้าโยนขี้แต่ผู้อื่น ทั้งที่พวกมึงนี่เป็นคนสร้างขี้กินขี้ อย่าไปโยนขี้ผู้อื่น ถ้าพวกสูเนี่ยไปเป็นนักการเมือง กินแค่ 15 25 35% นี่บ่มีปัญหา พวกมึงมันโลภ คือจั่งทักษิณนั่น เขาถึงมาปฏิวัติ สาเหตุที่มีปฏิวัติ สาเหตุที่ประชาธิปไตยเสรีภาพบ่มี ย้อนพวกมึงทั้งนั้น ปฏิรูปสันดานหมาพวกมึงซะก่อน คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ความดันขึ้นแล้ว ขอบคุณครับผม ขอให้อยู่กับมาฟังด้วยความสุขความเจริญครับ